ก็เลยบอกให้เอากระโถนวางไว้เวลาจะพูดถึงกระโถนก็หยิบขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เป็นรายการเดียวที่ไม่ได้เอาขึ้นบนโต๊ะที่เหลือเอาขึ้นหมด
เอา ใช่แล้วมีกระโถนหนึ่งกระโถนยักษ์ที่อาจารย์ไปรายการผม
อันนั้นก็เอาไปรายการเดียว
ไปรายการเดียว
ใช่แล้วกูก็ไม่คิดจะเอาไปรายการใครด้วยเพราะลำบาก
ใหญ่มาก
แต่กูรับปากแล้วกูก็ต้องเอาไปไง
กระโถนทองเหลืองโคตรใหญ่ใหญ่จนแบบใหญ่จนใหญ่มาก
ใช่ อันนั้นครูลิลลี่ให้มาสมัยการที่5
โอ้โหสวยจริงสวยมาก
ครูลิลลี่ให้มาใช่สวยสวยอันนั้นหายากเป็นของโบราณมากอันนั้น
ๆครับ
อาจจะก็ไม่เคยเห็นที่ไหนเห็นที่นั่นแหละ
อืม อะไรอ่ะ
เลยเป็นหนี้พลุงพลังไปหมดเนี่ย
นี่ไงสมัยเอ็กอาร์ไง
สมัยแอคอาร์ตไง
อาจารย์พูดถึงบัตรเครดิตอาจารย์คิดว่าบัตรเครดิตอ่ะ สมมุตินะมันควรมีหรือไม่ควรมีถ้าเราใช้ คอฟฟี่ ผมก็แม่
ไม่ควรมีไม่มีดีที่สุดเพราะมีแล้วมันก็เป็นภาระแก่เราเราเอาของเอาเงินในอนาคตมาใช้ไปใช้ก่อนเสร็จแล้วมาจ่ายเขาทีหลัง
อืม
แล้วตัวเองก็ไม่อยากจ่ายแล้วไงเพราะว่าภาระมันมีอย่างอื่นอีกอย่างเงี้ยมันไม่ได้มีแค่บัตรเครดิตใบเดียวบางคนไม่มีบัตรเครดิตอะไรอาจารย์มีบัตรเครดิตตั้ง5ใบ
อืม ผมบอก5
5ใบ
ใบ
ใช่แล้ววงเงินแต่ละใบเป็นแสนอ่ะใช่เป็นแสนทุกใบอ่ะรูดเต็มทุกใบเหมือนกันกดเงินสดกูก็มีอีออนกูก็มีเอาสิ
ทุกธนาคารเลยเหรอ โอ้
มีหมดอ่ะทั้งกดเงินสดทั้งรูดได้บัตรเครดิตอาจารย์เนี่ยวงเงินเป็นแสนแบบ 4-5 แสนอ่ะ
ถึงได้เป็นหนี้ถึงปัจจุบันนี้
สมัยก่อนอ่ะใช่ถือได้เป็นหนี้เยอะไง
อืม
มันมีบางคนนะบอกอาจารย์ด้วยว่าอาจารย์เนี่ยไม่ได้เงินเดือนเยอะจริงหรอกทำไมเยอะกูจะทำบัตรเครดิตราคาขนาดนั้นไงไปดูในกรมบังคับคดีว่าอาจารย์เป็นหนี้บัตรเครดิตแต่ละใบกี่บาท
เท่าไหร่
ก็เป็นแสนอ่ะหลายแสนอ่ะ300,000 400,000อย่างเงี้ยบัตรเครดิตอย่างเดียวเนี่ยน่าจะประมาณเกือบล้านอ่ะ
โอ้โหแต่ว่าเราก็ใช้สมัยก่อนเราก็ใช้จ่ายเรี่ยราดเหมือนกันใช่ไหมครับ
เรียล่ามันบอกอาจารย์เงินเดือนไม่เยอะไม่เยอะหาแล้วไม่เยอะกูจะทำบัตรเครดิตเงินเดือนขนาดนั้นไงวงเงินขนาดนั้นได้ไงกูจะ
อาจารย์สมัยก่อนอาจารย์เล่นน้ำสงกรานต์ที่ไหนอะ ที่ยังไม่ได้เป็นอาจารย์เบียร์คนศีลธรรมอะ
H2O ไงเมื่อก่อน
ยัดดา ยัดดา มีคนเคยถามไหมไม่เคย
ไม่แน่ใจพี่เคยถามหรือเปล่า
ยัดดาไอ้ดูอจริงเหรอ
ใช่ส่วนใหญ่เมื่อก่อนไปเที่ยวก็ไปเที่ยวตรงนั้นมันสนุกไงกลางวันเราอยู่บ้านเราร้อนเนี่ยไม่อยากออกไปกลางคืนมันสนุกกว่า
ทำไปเที่ยวเอ็ดดูโอเหรอ
เอามีตังไงกูก็จ่ายใช่ตึมอย่างเดียว
ตึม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 ติดน้ำตึมตึม
ใช่ไม่ต้องถืออะไรมาปืนสีน้ำกระบอกเดียว
อาจารย์ นี่ก็เปรี้ยวนะกลับบ้านกี่โมงกลับบ้านกี่โมงเมื่อก่อนกลับบ้านกี่โมง
เที่ยว โอ้ยเกือบสว่างหมดแหละไปต่อที่อื่นก็มีเดินเตะๆอยู่แถวนั้นนะงานเขาปิดแล้วกูก็เดิน อยู่แถวนั้นนะต่อ
ตอนเมื่อก่อนเนี่ยอาจารย์ก็สุดเหมือนกัน
โสดเรื่องเที่ยวนี่ยกให้เดี๋ยวเที่ยวทุกวัน
ก่อนจะหยุดอาจารย์ก็สุดมาก่อน
สุดมาก่อนหมดแล้ว
ถ้าไม่เจอพระบิณฑบาตเนี่ยไม่กลับบ้านแล้วบ้านเราก็ขับรถไป
เคยพระบิณฑบาตกูยังใส่บาตรก่อนกลับบ้านด้วยซ้ำบางทีอ่ะตัวเปียกๆตอนสงกรานต์ก็มี
อ๋อเหรอ
ใส่ตืดเนาะบอกเลยตืดมาก่อน
บางคนก็ไม่รู้แล้วเนี่ย
ใส่ตืดเลยเนี่ยตัวตืดเลย
อาจารย์แล้วสมมตินะอันนี้ถามเมื่อก่อนอาจารย์ถ้าสมมติอาจารย์ไปเที่ยวที่ไหนสมมติเมื่อก่อนมันต้องมีแบบปาร์ตี้ hang out เนี่ยอาจารย์อยากรู้
มีก็ไปเรื่อยไปทุกที่เอกมัยทองหล่อไปหมดอ่ะ ไปทุกที่อ่ะที่ไปได้งานกลางคืนชอบ
นั่งเล่น
นั่งเล่นไป
สองตะลึง
บางทีก็นั่งชิลอยู่ตรงไอเนี่ยตรงเรียบทางด่วนเนี่ยเขาเรียกอะไรเหรอ วอเตอร์ไซด์เหรออะไรก็
วอเตอร์ไซค์เหรอ
ใช่ไหมจำชื่อไม่ได้ละ ตรงเลียบทางด่วนเนี่ย
พี่ไอมอเตอร์ไซค์ย่าเรียกทำด่วนใช่ดิ
ที่ร้านใหญ่ๆอ่ะ ใช่เออนั่นแหละเมื่อก่อนไปนั่งกินไวน์นั่งกินไวน์ชิลๆกินอาหาร
พูดเฟี้ยวเลยอาจารย์
เออ
เลยไปนิดนึงก็เป็นเนี่ยนะไปกันใหญ่
ไปกันใหญ่
เออไปกันใหญ่ใช่ใช่
ไปกันใหญ่แล้วตอนนี้
ไปทั่วที่ไหนมีไปหมดอ่ะ
แต่เมื่อก่อนมอเตอร์ไซค์นี่อย่างแพงเลยนะ
แพงแพงกินไวน์สบายๆมีตังค์ไง
หยิบไวด้วยไวแดงไวขาวไว
กินไวน์ ไวน์แดงรูดบัตรเครดิต
ไอ้น่า ก็เรียกพี่สาวเนี่ยใช่ใช่ไหม
<laughs> เออ แม่
เมื่อกี้ผมขอโทษนะผมเรียกพี่สาว
<laughs>
แม่ยิ้ม ไอเราก็เรียกพี่สาวซะเต็มปากเต็มคำเลย เดี๋ยวจะไลฟ์ต่อเลยครับ
ใช่ก็ไลฟ์เลยปกติจะไลฟ์เที่ยง ถ้าอยู่บ้านจะไลฟ์เที่ยง
อันนี้กินข้าวได้ไหมหรือไม่กิน
อ๋อเดี๋ยวอาจจะต้องปิดไลฟ์สดเราจะกินเราจะไม่กินแล้วอาจารย์บอกกินไปแล้วเมื่อเช้า
ถ้าสมมติว่าผมกินข้าวไก่หมก
ได้มานั่งกินตรงนี้ก็ได้
แล้วอาจารย์อยู่ไหม
ไม่หิวปกติเวลาไปเดินทางรีบๆเร่งๆอย่างเงี้ยคนในรถเราแอดมินมันกินไม่ได้เนอะแวะข้างทางไม่ทันอาจจะค่อยๆนั่งกินในรถนั่นแหละจะก็นั่งมองมันกิน คือน้ำลายให้มันเห็นว่าเออมึงกินได้ลงก็ให้มันรู้ไป เออแต่ก็กิน แหมเหมือนมึงไม่เคยกินต่อหน้ากูเนาะรอบที่แล้วรายการมึงก็กินต่อหน้ากูนะลืมหรือเปล่า
อยากลอง วันนี้ลองถึงบ้านเลย วันนี้บอกแต่นี่แล้วก็สอนเทศคนตื่นทำคนตื่นตูมเนี่ย
<laughs>
โอ้ชัดเลยอาจารย์ ผมไม่เหมือนอาจารย์เหมือนอะไรรู้ป่ะ
ต่อยกับกูเปล่าเมื่อกี้มีคนถาม <laughs> ไอ้สันขวานเนี่ย
โอ้ ผมไม่กล้าหรอกครับพี่
ท้าต่อยท้าตีกับชาวบ้านเขา
ท้าต่อยท้าตีชาวบ้านเดี๋ยวนี้เขาไม่ต่อยไม่ตีแล้ว เสียเหงื่ออุ้มอย่างเดียวจ้ะ สมัยนี้จ้ะ สมัยนี้อุ้มหายจ้ะ มาตรงนั้นผม
มันไส้คนข้างๆวะ
อาจารย์
<laughs> ข้างๆไหนวะข้างมาหรือข้างเราวะ
ข้างซ้ายหรือข้างขวาดูด้วยนะข้างซ้ายหรือข้างขวานี่อาจารย์นี่เอาไปเอามาเหมือนอะไรรู้ป่ะเหมือนพวกที่สักจันอะ
เออ
อาจารย์
อาจารย์สักยันต์อย่างนี้นะ
อาจารย์สักจันแล้วเนี่ยอาจารย์ตื่นทำนี่อาจารย์สักจันเนี่ยอาจารย์
สักกำหอกอะไร
เนี่ยแล้วผมข้าวหมกไก่อร่อยมากอาจารย์
เออข้าวหมกมาอร่อยอยู่แล้ว
ข้าวหมกไก่กินกับน้ำพริกอาจารย์แซ่บเด้อ ครับสุดท้ายแล้วฝากอะไรถึงพวกเวลาเล่นน้ำสงกรานต์กินเหล้าแล้วหมาชอบกัดกันบ้างอาจารย์
ก็นั่นแหละสุดท้ายมันก็ต้องสติเนาะ มึงอย่าไปตั้งหลักตั้งเกณฑ์ว่าโอ้โหมึงเล่นน้ำกันสาดกันนี่หน่อยมันจะเป็นจะตายไม่งั้นมันก็ไม่ต้องเล่นนอนอยู่บ้าน ถ้าใครจะเล่นแล้วคิดจะไปทะเลาะกับชาวบ้านจะไปตบตีกับชาวบ้านมึงนอนเอาพัดลมเป่าหำอยู่บ้าน เอาน้ำน่ะสายยางน่ะฉีดขึ้นหลังคาแล้วมึงก็เอาตัวไปนอนรองอยู่ชายคาให้น้ำมาไหลลงมาลาดตัวมึงจะได้สบายใจไม่ต้องไปนั่งทะเลาะกับชาวบ้านเขาสร้างปัญหาให้กับสังคมนอนอยู่บ้านไม่ต้องไปเล่นกับผัวกับเมียมึงน่ะสะดวกที่สุด
อันนี้ฝากถึงเขาผมฝาก
ถ้ามึงทำไหมล่ะถ้ามึงทำก็มึงโดนด้วย
ไม่ทำ
อย่าไปทำ
โอเคนะครับผม ให้วัยรุ่นที่เล่นน้ำสงกรานต์หรือ ปาตรงปาร์ตี้ขับรถให้ปลอดภัยอาจารย์ฝากให้เด็กๆเหมือนว่าโอ้โหอย่าลืมนะสงกรานต์อาจารย์โอ้โหมัน
ก็ฝากเล่นกันแต่พอดีเนาะอย่าประมาทพลาดพลั้ง
ครับ
อย่าหลงระเริงในการเล่นอะไรพวกเนี้ยจนแบบขาดสติ
อืม
สติเป็นตัวสำคัญมากโดยเฉพาะการดื่มเหล้าเมายาเนี่ยให้ระมัดระวังให้ดีการทำแบบนี้เนี่ยมันอาจจะเกิดปัญหาถึงชีวิตเรา
ครับ
ชีวิตเราคนเดียวไม่พอมันอาจจะถึงชีวิตคนอื่นด้วยถ้าเราขับรถอะไรต่างๆนานาในการเดินทางดื่มแล้วเนี่ยพยายามอย่าไปขับรถ
อืม ครับ
ไม่ว่าจะเมาหรือไม่เมาก็ตามไม่ต้องไปพูดเรื่องเมาไม่เมาถ้าแค่กลืนลงลำคอ
อืม อืม
ไม่ต้องไปขับรถ
ครับ
เดินทางด้วยตัวเองหรือแม้ก็นอนตามคูคลองไปเลยก็ได้
อืม
นอนได้ในเมื่อเล่นได้ก็ต้องรับผิดชอบต่อสังคมได้เหมือนกัน
อืม
ก็ฝากเตือนสติเล่นอะไรก็ตั้งอยู่ความประมาทใครที่เขาไม่อยากเล่นเราอย่าไปเล่นกับเขา
ครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวมันเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันเราเล่นกับเฉพาะคนที่เต็มใจจะเล่นกับเราหรือถ้าไม่มีใครเล่นก็เล่นกับตัวเองแล้วอย่าไปเบียดเบียนเดือดร้อนสัตว์ให้ได้ยากอย่าไปเอาน้ำไปสาดสัตว์เดรัจฉานบางตัวมันไม่ได้ต้องการชอบน้ำไปเอาน้ำไปสาดไปยิงมันแรงๆอะไรเงี้ยเพราะเห็นสัตว์มันวิ่งหนีแล้วมันดูตลกจังเลยอย่าไปทำแบบนั้นมันเป็นการเบียดเบียนสัตว์ให้ได้ยากเพราะนั้นก็ขอให้เล่นน้ำกันอย่างมีความสุขมีสติสัมปชัญญะอย่าตั้งอยู่บนความประมาทอย่าเบียดเบียนเดือดร้อนตนเองและผู้อื่นในการเล่นน้ำสงกรานต์ด้วย
ครับอาจารย์ครับแน่นอนว่ามันอยู่ในช่วงสงกรานต์แล้ว ผมอยากให้อาจารย์เนี่ยอวยพร ให้กับลูกศิษย์ลูกหาที่ตามดูอยู่ตอนเนี้ย อาจารย์ช่วยอวยพรหน่อย
ก็อวยพรเนาะให้มีสติสัมปชัญญะในการใช้ชีวิต
ครับ
คือเราทุกคนเนี่ยจะทำอะไรก็แล้วแต่ต้องประกอบด้วยสติ
อืม
ต้องรู้เนื้อรู้ตัวแล้วใช้ชีวิตอย่างมีเหตุผล
อืม
หลักเกณฑ์หลักการเอาหลังเนี่ยอิงหลักไว้
อืม
อย่าเป็นไม้ปักเลน
อืม
ใครพูดอะไรก็เชื่อไปหมดอย่างเงี้ยใครทำอะไรก็เชื่อไปหมดโดยที่ไม่รู้จักตรวจสอบตรวจตาให้ดีก่อนว่าสิ่งที่เขาพูดกันมาข้อมูลที่ให้กันมาในโลกโซเชียลทุกวันเนี่ยมันมีสารพัดหลายข้อมูล
ครับ อืม
จริงบ้างไม่จริงบ้างดังนั้นเราอย่าพยายามเป็นคนหูเบาตัดสินใจใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยด้วยการที่เราเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง
อืม
เราไม่ชอบก็เลยด่าเขาเกลียดเขาอาฆาตพยาบาทมาดร้ายเขาดังนั้นก็อยากจะฝากให้ทุกคนเนี่ยมีสติสำรวมระวังในตัวเอง
ครับ
เราดีแล้วหรือยัง
อืม
ก่อนที่จะด่าคนอื่นเขาเราปฏิบัติได้แล้วหรือยังทำได้แล้วหรือยังก่อนที่จะนินทาว่าร้ายใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นเขาเพราะฉะนั้นเราต้องมีความหนักแน่นในการใช้ชีวิตแล้วก็พรที่สำคัญที่สุดคือให้เราเนี่ยใช้ชีวิตแบบการยอมรับตามความเป็นจริง
ครับ อืม ครับ
รู้จักประมาณในการใช้ชีวิตตั้งอยู่บนความไม่ประมาทใครทุกคนก็ตามเนี่ยในการใช้ชีวิตถ้าเราอยู่บนหลักคำสอนพระเจ้านำคำสอนพระเจ้าไปเป็นแนวแถวแนวทางในการใช้ชีวิตคนนั้นย่อมมีความสุขแล้วเอาคำสอนนั้นไปเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองอย่าดันทุลังในการเห็นว่าตัวเองเนี่ยมีโทษมีภัยมากมายแล้วไม่คิดจะขวนขวายในการเปลี่ยนแปลงตัวเองเลยดังนั้นขอให้ขวนขวายในการเปลี่ยนแปลงตัวเองที่สุดแล้วเนี่ยในสงกรานต์นี้ถือว่าเป็นปีใหม่ไทยเนาะ
อืม ครับ
ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาตามเหตุตามปัจจัยแห่งการกระทำของตัวเองทางกายวาจาใจ
อืม
อันสุจริตทำกรรมใดไว้ให้ได้รับผลของการกระทำนั้นและส่วนใครมีทุกข์อยู่ขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคใครมีสุขดีอยู่แล้วขอให้สุขยิ่งขึ้นไป ถึงที่สุดแล้วเนี่ยขอให้ทุกท่านทุกคนเนี่ยปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองในปีใหม่ไทยเนี่ยปีสงกรานต์เนี่ยให้เปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเดิมอย่าย่ำอยู่กับที่พัฒนาศักยภาพพัฒนาความรู้พัฒนากายกรรมวจีกรรมมโนกรรมของตัวเองที่ทุจริตเปลี่ยนเป็นสุจริตให้ได้ในปัจจุบัน
ครับ
แล้วความสุขเราจะมากความทุกข์จะน้อยขอให้เราตั้งสติสัมปชัญญะในการดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขตามแนวตามแถวตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าต่อไปอย่างมั่นคงทุกคน
ครับผมแล้วฝากเรื่อยๆ
มันถามว่าใครอ่ะ มีคนถามว่าใคร ไม่รู้จักหรอ
ไม่รู้จักเหรอก็โทนตีใคร